พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ มีเพื่อนจากในไลน์นะครับได้ไลน์มาสอบถามพวกเรานะครับ เกี่ยวกับ พูดง่ายนะฮะพวกกลโกงนะครับ ว่าเอ่อมันเป็นยังไงมีกี่รูปแบบนะครับ ครับ ปัจจุบันนะฮะโซเชียลมีเดียก็มีบทบาทอย่างมากในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ พวกมิจฉาชีพเนี่ยจึงอาศัยช่องทางนี้นะฮะในการหลอกลวงนะครับรูปแบบต่างๆนะครับ ทางเราจึงรวบรวมกลโกงอย่างง่ายๆนะครับ ที่คนส่วนใหญ่มักจะถูกหลอกนะครับเพื่อใช้เป็นแนวทางในการป้องป้องกันนะครับกลโกงทั้งห้ารูปแบบนะครับ หนึ่ง แชร์ลูกโซ่นะครับกลโกงแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบนะฮะและกระจายไปอย่างรวดเร็วในระบบออนไลน์เช่นนะฮะลงทุนทองคำหุ้น ค่าเงินสกุลต่างๆหรือแม้กระทั่งลูกโซ่ใช้โฆษณาอินเทอร์เน็ตนะฮะ จึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่มิจฉาชีพใช้หลอกลวงฉ้อโกงประชาชน และสร้างความเสียหายเป็นจำนวนมาก โดยมักใช้คำโปรยว่าให้ผลตอบแทนสูงได้เงินกลับมาเร็วนะครับก็ต้องระวังคำพวกนี้นะครับ สองนะครับหลอกซื้อดาวน์รถนะฮะ เมื่อเหยื่อประกาศขายดาวน์รถทางโซเชียลมีเดียนะครับมิจฉาชีพก็จะติดต่อเข้ามาซื้อรถ ทำทีอ้างว่ามีการงานดีมีเงินหมุนเวียนทำให้เหยื่อหลงเชื่อ ยอมขายดาวน์รถให้ในระยะแรกนะฮะก็จ่ายค่างวดตามปกติระยะหลังจะเริ่มไม่จ่ายค่างวดแล้วก็หนีหายไปพร้อมกับรถนะครับ ข้อสามนะครับหลอกแพ็คของนะฮะซึ่ง มักจะเป็นงานง่ายๆที่ทำที่บ้านเช่นแพ็คลูกปัดเขียนงานแยกกระดุมพับกระดาษปักคอสติกปักเฟรมนะฮะเป้าหมายคือเหยื่อที่กำลังหารายได้เสริมหรือว่างงานนะฮะ โดยหลอกให้เสียค่าสมัครสมาชิกและเสียเงินซื้อสินค้าเพื่อเอาไปทำนะครับ หลอกว่าจะให้ค่าจ้างแต่ไม่จ่ายนะฮะแล้วเอาของที่ประกอบเสร็จแล้ว แกะออกนะฮะไปเบียนขาย ให้เหยื่อรายอื่นอีกนะฮะ เรื่องที่สี่นะครับก็พวก romance scam นะฮะ ก็คือการใช้สื่อสังคมออนไลน์หลอกเหยื่อว่านะครับ เป็นชาวต่างชาตินะฮะและสร้างประวัติปลอมให้ดูน่าเชื่อถือสมจริงน่าดึงดูด ทำให้เหยื่อหลงเชื่อหลงคารมนะครับ ว่าจะสร้างความสัมพันธ์ เมื่อเหยื่อเชื่อแล้วก็โดนหลอกเอาเงินหรือสิ่งของที่มีมูลค่าอย่างอื่น ไปนะครับ เมื่อเหยื่อรู้ตัวว่าถูกหลอกก็จะเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายใหม่และหายตัวไป ห้านะครับ หลอกไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็มีรูปแบบการหลอกเปลี่ยนไปโดยใช้โซเชียลมีเดียสร้างเพจ หรือสร้างประวัติให้ดูน่าเชื่อถือ เช่น ประกาศพาคนไปทำงานในประเทศโซนเอเชีย ยุโรป ตะวันออกกลางบ้างอะไรเงี้ยครับ หลอกว่าสามารถทำวีซ่าได้ โชว์รูปสถานที่ทำงาน หลอกว่ามีคนที่ทำงานแล้วประสบความสำเร็จ จูงใจด้วยผลตอบแทนที่สูง เมื่อมีเหยื่อหลงเชื่อจึงเลื่อนการเดินทาง แล้วหลังจากนั้นก็ปิด เฟซบุ๊ก หนีไปอะนะครับ หากท่านนะครับไม่ได้รับความเป็นธรรมและยากจนนะครับ ท่านไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือให้ท่านฟรี ท่านสบายใจได้ครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่บอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมทีมดอกเตอร์เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธ และทีมทนายความ สวัสดีครับ